โนดามปานทองแท้ชนกับโนทอนาโดโนดปานทองแท้ชนกับโนดทอนาโด จากช่องเขานะครับช่องเขาอำเภอตรงทงกับข้องตีมันกับนั่นนะครับโนดามปานทองแท้กับโนดามปานทองแท้ แดงครับ โนทอนาโดนะครับโนทอนาโดของนายบนต้นราดาลา ดำจองเขานะครับดำจองเขาแดงตาตาลา ไอ้ดำลูกกระบอยป้าไปแล้วป้ายาวป้ายาวเล่นแล้ว นี่ไอ้แดงสู้ เล่นก้อนมันจะมีปัญหา นี่ ไอ้ดำมันแต่งตอนเหลือเกิน สุด ไอ้เรื่องว่าลุ่มก็มีไว้พลัด ตุงแมนครับไอ้ดำตุงแมน เอาตุงไปไอ้แดงตุง ไอ้ดำกระโต มันสู้ไอ้แดงกันตั้งหน้าตั้งตาสู้ ไฟแดงก็จะนำมาใช้ได้แล้วครับ สี่ว่าแหละ เดี๋ยวนี้สหสากันนะครับเจอกับบัวใหญ่ แทบมีปานทองอีกต่างหากแล้วครับ ท่านนี่นอนรับลืมมาที่ย่อยเสียมัน <laughs> เป็นปานพล นี่นัวกำนั่นนั่นนั่นบ่ได้คน แต่งไป ข้าไป อีเล่นไม่เล่นกระทู้กันขอในนู้นหรอ นี่ประโยชน์ ใจสู้กับไอ้โน้ตก็ใจสู้ ไม่เคยแพ้ใครไอ้โน้ตไอ้นุ้ยก็เอาตา กันในประเทศเราตรงนี้ไม่กลัวใคร
ธรรมดาพึ่งเหมือนกัน
ตุ้ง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 ไปแบบนั้นแหละ
อย่าตั้งว่าเร็วอย่าหึงอย่าทมเปรตอย่ายัน
อย่าตั้งเลียจะไม่เล่นไม่แพ้พุทธ
อย่าลืมอย่าลบ เก็บโป้ว่าซื้อไม่ได้ไปคนเนี่ย
นี่ประโยชน์ เลือกทุ่งหน้ากันเลยนี่ เล่นตำราก้าไอ้นู้นเลยเล่นตำราก้า
กล้าตายกล้าตาย
ควายดำมาเต็มตั้งเต็มกะละมังเต็มโคมเต็มจ้ามกับควายดำ ไอ้โนดได้กับไป แรงแรงเหมือนกันนี่ ไม่เคยแพ้ใครกัน ไอ้ดำก็ไม่กลัวนี่โดนกวาดไปนี่ ได้ไปแรงแรงได้ไปแรงแรงได้ไปแรงแรง มีรุ่นมีเที่ยวแล้วอ๋อมีรุ่นมีเที่ยว ไอ้แดงว่าคอยใจราคามันถือติ๋วเอาดัง ปลายยอดเจอปลายยอด ไอ้ดำกับปลายยอดพุ่งไปเลย ไอ้ดำโตไป นี่ไอ้ดำยังดัก ดักไว้ ไอ้ดำปลายยอดมาไอ้แดงยังอัดกับไป พาไป ไอ้ดำปลายยอดมา ไอ้ดำตรงไป
เขาวางเลยนะครับ วางเลยเราเข้า
ไอ้แดงกับตรงมา ไอ้ดำกันดักไปเรื่อย ปลายยอดเจอปลายยอด อ๋อยก ปลายยกไอ้ดำอยู่บน ไอ้แดงก็เดี๋ยวหนุ่ยร้อนไปมันปลัดรู <laughs> ปลัดรูอย่างนะ ก็เรียกลุ่ม นี่ปลายยอด เฮ้ ไม่รู้จักเน็ตไม่รู้จักเนื้อกับควายดำ จ่องเขานะครับควายดำจ่องเขา พักไป ไอ้แดงก็เปล็ดเต็มที่เลยแดงอันนี้ก็เปล็ดเต็มที่แล้วไอ้ดำก็มียังไปหน้าได้
รุ่นมันให้สำคัญ
ลุ่มก็มีไว้ปลัดไอ้แดงวะ มีอะไรไม่ปลัดปักมีอะลุ่ม ที่ว่าลุ่มจริงโชกอะไรกัน <laughs> ไอ้แดงอะลุ่มจริงโชกจะไหนวะ หนุ่ยเนื้ออยู่เลยจะไหนวะอย่างว่าลุ่มจริงโชก นี่ไอ้ดำก็เก่งวันนี้มา ไอ้ดำวันนี้เก่งตั้งนานแล้ว นี่หนุ่ยร้อนมันมาที่ลุ่มเดี๋ยวหนุ่ยก็ได้จมลุ่มเดี๋ยว ไอ้เดี๋ยวหนุ่ยพลัดก่อนพลัดซาที่มันเละเดี๋ยวหนุ่ยพลักมันพลัดลุ่มนี่กันนี่ เห็นนะ หนุ่ยเป็นเลยแต่มันมาลุ่มหนุ่ยเก็บนะ หนุ่ยไม่เป็นว่าไป หนุ่ยร้อนมามันลงลุ่มเลยหนุ่ยเก็บบนมันเนี่ย
เอาดูร้อน
หนุ่ยโลกมาที่ลุ่มเลยหนุ่ยเก็บบนมัน
แรงเดียวว่าหนาราเดี๋ยว ทุ่งว่าจัง
นี่ปลายยอด แมนแมนนี่นะว่าแมนแมน
เอามือมั่ง
นี่ปลัดมังปลัดกันปลัดเอา
เอาล็อกมาในลุงนี่
นี่ ไอ้ดำว่าโมงก็มีลูกนี่ลูกโมงก็มี นี่เรียนมาจากเยอรมันลูกนี้ โคตรบอกว่าไอ้โมงใช้ไปเลย นี่แรงไม่แรงแล้ว นี่
ผู้ยนต์ก็ไม่ยกได้นะก็ไม่ยกใจ
บอกแล้วว่าอาจารย์ธรรมดายิ่งคลาบัวอย่างแบบเป็นเล่ไม่แล้ว
ไปต่อเลยกันนะ น่าไปต่อเลยกันนะ
ลงได้แล้วกามือ
ไอ้ดำพาไป แดงกระโตขึ้นมา นี่ แดงใจ
กันเลยนะน้อง
ไอ้แดงกลาก็ไม่ได้แล้ว ไอ้ดำก็โตไป นี่ไอ้ดำมีประโยชน์ นี่ไอ้ดำก็ได้ไป แดงอัดไป นี่
ยุบไปเลยเนาะ
ไอ้ดำกลัวแล้ว ไอ้ดำมีประโยชน์ ไอ้ดำไม่เอาแล้ว แรงตู้จนนา นี่ นี่ ไม่เอาไอ้ดำไม่เอา ไม่เอาเลยดำไม่เอาเลยดำจองเก้านาทีนี้
ร้องราคาบันนี้แล้วก็ไปร้องราคาที่บ้านลอย
นี่ตานอยู่ไม่อยู่แมวแล้วแมวแล้ว สุดยอดมากมากสุดยอดมากมาก จากตาดาลาชนะทุกนั้นเด็กครับ โน ทอนาโดกับโนทอนาโดก็เป็นควายชนะเพื่อห้ามเลยครับโนทอนาโดวิ่งก้อนแล้วครับ เข้าสู้เลยกันนะ ก็เป็นควายชนะยังช่วยห้ามดีนะครับเป็นรองกับน่านกับและก็สู้ชนะ โนจากถาซาลาครับ โนทอนาโดนะครับโนทอนาโดของในมณฑลถาซาลา